รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเช่นเคยที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กฎหมายเลข สามสิบ วันพุธเวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีนะครับ แล้วก็จะได้พบกับเนื้อหาสาระน่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์ วันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทมีเคสตัวอย่างครับของผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ได้ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองใช้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทด้วยมา สักประมาณเดือนก่อนหน้านี้นะครับ เกิดอาการผิดปกติคือมีการปัสสาวะกระปริบกระปรอย ก็เลยไม่วางใจมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลสุขุมวิท แล้วก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยจากนายแพทย์ดนัยพันธ์อัครสกุลนะครับ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคระบบทางเดินปัสสาวะประจำโรงพยาบาลสุขุมวิท ทั้งหมดก็เลยคลี่คลายเรื่องร้ายกลายเป็นดีเป็นอย่างไรในเรื่องนี้ติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอผู้ป่วยจะมาให้ข้อมูลเป็นลำดับแรกครับ
Uh, the first thing I noticed was the urine stream becoming weaker and weaker. I initially came to Sukhumvit Hospital about two years ago, was had a, an appointment and I was told I had a, an enlarged prostate. I was given tablets, a Uroflow tablet, which I started taking. Didn't really make a lot of improvement in, in the urine flow, and it also had a side effect of making me feel lightheaded due to blood pressure changes. So because the symptoms weren't seriously life-changing at the time, I stopped taking the tablets and carried on life as normal. Um, then about three months ago, I came for a, a diabetic checkup, um, mentioned to the doctor that the urine flow was getting worse and I was having to force the urine flow to start. She recommended that I come down and see the urologist again, which I did, and it went from there. He explained there was, I think it was three types of treatment, uh, one using steam, um, I can't remember much about the other one, and then he mentioned about UROLIFT, and he, then he mentioned the benefits of UROLIFT being um, no need for a catheter and can return to normal straight away. It was a one-day treatment. I arrived about eight o'clock in the morning and left hospital about one o'clock in the afternoon. Treatment completed and went home. Checkup was arranged for two weeks after the operation.
And now it's easy, and it's not back to being a teenager strength urine flow, but it's vastly improved. I can go on demand when, when I need, and after I've been to the toilet, it now feels like my bladder is empty, which I never used to feel prior to the operation. So it feels like very satisfactory after. After. Get the checkup done. It's in the long run, it's, it's worth getting it done sooner rather than later. I've, I've just found out that my brother-in-law in Australia has just been diagnosed with prostate cancer because he ignored the symptoms for a long time. So my advice would be, if you notice that you have problems with urine, urination, then get it checked out sooner rather than later.
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์ฮาร์ดิงนะครับที่ได้กรุณาฝากคำแนะนำคำเตือนมาอย่างท่านชายที่ติดตามรายการนี้ก็ยิ่งควรจะต้องเอ่อปฏิบัตินะครับ เพราะว่าพอมีอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับสุขภาพอย่าปล่อยวางอย่านิ่งเฉยนะครับ เพราะว่าเรื่องร้ายจะไม่กลายเป็นดี เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยโรคอย่างนี้ทิ้งไว้นานๆมันพัฒนาต่อไปแล้วยุ่งครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจัดการตั้งแต่เบื้องต้นเริ่มแรกอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวยังมีรายละเอียดจากนายแพทย์ดนัยพันธ์ อัครสกุล ซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับท่านในเบรกต่อไปครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการที่ใช้เทคโนโลยี UROLIFT ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาให้บริการแก่ท่านชายที่มีปัญหาในเรื่องของลูกหมากนะครับ รายละเอียดจะเป็นไงในเรื่องนี้ก็มาติดตามนะครับ นายแพทย์ดนัยพันธ์ อัครสกุล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ดนัยพันธ์เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคทางระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยี UROLIFT ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยรักษาท่านชายแก้ปัญหาไปนั้นได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ในช่วงแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ ซึ่งในส่วนของมิสเตอร์ฮาร์ดิงเนี่ยนะครับ ก็มีอาการแค่ปัสสาวะกระปริบกระปรอยก็มาพบอาจารย์
แกมีปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่ค่อยพุ่ง
ครับ
แล้วก็เวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยคือเริ่มไปปัสสาวะเนี่ยไม่ค่อยออก แล้วก็มีเรื่องปัสสาวะกลางคืนบ่อย ปัสสาวะครั้งหนึ่งก็จะได้น้อยแล้วเป็นบ่อยๆ ไม่หมดสักทีเนี่ย
อืม
แกก็ไปทานยา ไปพบหมอท่านหนึ่งมาแล้ว
ครับ
ทานยาได้ยามาตรฐานนะยามาตรฐานที่ใช้สำหรับรักษาต่อมลูกหมากคือกลุ่มที่เป็น
อ๋อ
alpha block ครับทานเข้าไปแล้วแกก็บ่นว่ามึนศีรษะเวียนหัว
อืม
แล้วแกก็เลยหยุดยาไปเลย ตอนแรกที่เขาคิดทานยาเนี่ยไม่ได้ตรวจสาเหตุแน่ชัด
ครับ
เพราะว่าคนอายุขนาดนี้
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าไม่น่าไม่มีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะชอบทานยาก่อน
ครับ
เพราะอย่างที่ที่เคยคุยกับอาจารย์ไว้ว่าผู้ชายนี่กลัวผ่าตัดเพราะฉะนั้นมีอะไรก็กินยาก่อน
อืม ครับ กินยาก่อนหมอไม่หายไม่ได้ผลแล้วถึง
ไม่ได้ผลแล้วแล้วคิด step ที่สอง
ครับ ที่เขามา ตัดสินใจเนี่ยเขาเขาได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเดิมที่เขาเคยได้รับมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
คือเขาอ่านไม่ได้ระดับหนึ่งละ
ครับ
แล้วเราก็มาอธิบายเพิ่มเติมให้เอารูปมาให้ดู
อืม
แล้วก็เอาเครื่องมือมาให้ดู
ทำนานไหมครับคนนี้
คนนี้ไม่นานคนนี้ประมาณสักสี่สิบห้านาทีก็เสร็จ
เสร็จแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคืนนั้นก็กลับได้เลยไม่ต้อง
อ่า อ่าไม่ต้องค้าง
ไม่ต้องค้างแล้วก็ไม่มีสายสวนปัสสาวะเพียงแต่ว่าเราก็จะแนะนำเหมือนปกติว่าวันแรกเนี่ยมักจะมีปัสสาวะมีเลือด
อืม อืม
เพราะว่าเรายิงเข้าไปมันก็จะมีรูเข็ม
อ่าครับครับ
แล้วก็ต้องมีเลือดแล้วอาจจะตุยๆหน่อย
อืม
อย่างที่บอกว่า no pain no gain นะจะทำผ่าตัดอะไรก็ต้องมีปวด
อืม บางนิดหน่อยมีนิดหน่อยมา
เราก็ให้ยาแก้ปวดเป็นพวกพาราเซตามอลเฉยๆแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปหน่อยนึงคืนที่สองเนี่ย เลือดก็มักจะจาง
เออครับ
วันที่สองจะพุ่งแล้ววันแรกจะฉี่บ่อยๆ
ครับครับ
วันที่สองพุ่งแล้ว
อ่า
แล้วพอวันที่สามเนี่ย อาการปวดก็มักจะหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ
ครับ ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปกติเนี่ยถ้าผ่าตัดมาตรฐานเดิมเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน
ครับ
แต่สำหรับ UroLift เนี่ย สามวันถึงห้าวันเนี่ยก็มักจะดีละประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่คนไข้ที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยยิ่งกลัวผ่าตัดคือคนไข้บางคนเนี่ยมาถึงบอกว่าคุณพ่ออายุแปดสิบคุณพ่ออายุเก้าสิบเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
บอกไม่เป็นไรวิธีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นการส่องกล้องเฉยๆเนี่ยความเสี่ยงต่ำมาก
ฮะฮะครับครับ ครับแต่ทางที่ดีก็คือไม่ควรรอนะครับหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าวางใจในเรื่องของต่อมลูกหมากครับโอกาสที่มันจะ สร้างหายนะขึ้นมาในภายหลังเนี่ยมันไปได้ถึงเป็นมะเร็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้แต่ถ้าท่านอาจารย์ดนัยพันธ์ก็ได้กรุณาแนะนำแล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ได้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านชายที่มีปัญหาท่านหญิงยังไม่ต้องห่วงนะครับแต่ท่านชายเนี่ยมีท่านชายที่เป็นเนี่ยก็ตับเป็นห่วงเป็นสองเท่าเลยเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็แนะนำครับว่าปรึกษาคุณหมอไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วโรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้นำเทคโนโลยีที่ ทันสมัยแล้วก็เจ็บตัวน้อยนะครับแทบจะไม่เจ็บตัวเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนมันก็แทบจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่านั้นเองวันนี้สองคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนพบกับรายการอุ่นใจได้ใหม่ในวันพุธต่อไปนะครับอุ่นใจใกล้หมอจะมาพบกับท่านเช่นเคยสวัสดีครับ
ครับ